การทดลองใช้บอร์ด DTMF กับ บอร์ด Arduino แล้วก็บอร์ด Relay นะครับ เป็นการทดสอบใช้งาน บอร์ด DTMF ในการถอดรหัส จากมือถือ อาตอนนี้ต่อวงจรเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว บอร์ด DTMF เนี่ยเราใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์จากบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็ บอร์ด Relay ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์จากบอร์ด Arduino เหมือนกัน โดยบอร์ด Arduino นะครับ เราใช้ ไฟเลี้ยงจากสาย ยู เอส บี นะครับ ที่เสียบมาจาก คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าการทำงานเป็นยังไง ตอนนี้ ครูก็จะโทรเข้าไปที่เบอร์ เครื่องรับนะครับ ซึ่งเครื่องรับตัวนี้ เราใช้สายสเตอริโอต่อเข้ากับบอร์ด DTMF ไว้ นะครับ เดี๋ยวลองดูโทรเข้าไป แต่ตอนนี้นะครับการทดลองนี้ก็คือเรายังไม่ได้ใส่ รหัสผ่าน เพราะฉะนั้นใครที่โทรเข้ามาก็สามารถที่จะใช้ได้หมดเลยนะครับ มันยังไม่ปลอดภัย ถ้าจะให้ดีต้องเขียนโปรแกรมให้มันสามารถใส่รหัสผ่านได้ รับแล้ว รับแล้วเราก็เปิดแป้น ตัวเลขนะครับ ในโปรแกรมเราเขียนไว้ กดหมายเลขสอง เห็นไหมครับ รีเลย์ตัวที่หนึ่งติด กดหมายเลขห้า ดับ กดหมายเลขแปด รีเลย์ตัวที่สองติด กดหมายเลขห้า ดับ อ้าวห้าไม่ดับอ่าดับแล้วครับ ถ้าเปิดสองตัวพร้อมกันสองกับ แปดอ้อไม่ยอม ได้ทีละอันนะพอดีโปรแกรมเราเขียนไว้ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับสอง แปดเห็นไหมครับ สอง แปดอันนี้เราสามารถไปปรับในโปรแกรมได้นะครับ กดห้าคือดับหมด การ ใช้บอร์ด DTMF นะครับในการ ถอดรหัสเนี่ย เราสามารถ ไปประยุกต์ใช้ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ ทีนี้เราก็สามารถสั่งเปิด ไร้สายได้เลยนะครับ สั่งเปิดจากที่ไหนก็ได้ แต่เราต้องยอมเสียโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ก็อาจจะหาโทรศัพท์ ถูกๆนะครับ เครื่องละร้อยสองร้อยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้แล้ว อันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับในการทำ โปรเจกต์ นะครับที่ เราไปใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ โอเคนะครับ